สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาล่าท้าผีใน Phasmophobia กับด่าน Sunny Meadows นะครับ ในระดับความยากคูณสิบนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ในเกมนี้เราจะยังไม่เข้าไปลึกนะฮะ เราจะเอาของที่จำเป็นต้องใช้เนี่ย มากองอ่าหน้าบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผีเกิดตรงไหนนะครับ แล้วถ้าเราจะออกมาหยิบของเนี่ย เราก็ต้องเสียเวลาเดินออกมาใช่ไหม เดินเข้าเดินออก และระหว่างนั้นเนี่ย ผีก็ล่าตลอดนะครับ มันจะทำให้เราโดนขังแบบนั้นไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่จบไม่สิ้นสักที เพราะฉะนั้นผมจะเอาของทุกอย่างที่คิดว่าต้องใช้เนี่ยเข้าไปทีเดียวเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมจะเล่นในโบสถ์นะฮะ แล้วก็หา info ว่าผีอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในโบสถ์แล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่เจอ info เลยก็แสดงว่าผีจะอยู่ซีกซ้ายไม่ก็ซีกขวา อ่า วิงซ้ายหรือหรือวิงขวาแหละ หรือวิงแซบก็ได้อร่อยเลยทีเดียว ไม่ใช่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าผีอยู่วิงซ้ายวิงขวาเนี่ยก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีที่จุกก็ประมาณนี้ แผนคร่าวๆนะฮะ ไป ก็เอาดอทไปนะครับสองตัว อะไรก็ได้หยิบไปก่อนตอนนี้ ไม่ต้องไปแคร์ครับ <laughs> ไม่ต้องไปแคร์แต่ว่าแป้งแคร์นะฮะ เอ้ยมุกอะไรวะเนี่ยนี่มันมุกหรือเปลือกเปลือกหอยวะ โอเค แล้วก็โยนไปเลยครับ อ่า แล้วก็ธูปนะ อันนี้ อันนี้จะเป็นอยู่แล้ว ต้องใช้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม้หมดเลยฮะ ไฟชงไฟแช็ก อ่า โอเค แล้วก็ อ่า เกลือ เกลือต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องดู Wraith นะครับ มันต้องเช็คอยู่แล้วตัวเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย อ่า โอเค โยนเข้าไป แล้วก็กล้องวิดีโอ อ่า โทรโข่งนี่ต้องใช้อยู่แล้ว อี เอ็ม เอฟ ด้วยโทรไอ้กล้องวิดีโอ อี เอ็ม เอฟ แล้วก็โทรโข่งนะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการหา info นะ แล้วก็สำคัญสุดคือกล้องวิดีโอแหละ เพราะว่าเราต้องเดินฝ่าความมืดนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟฉายไม่ได้นะ อ่า โอเค แล้วก็กล้องถ่ายรูปครับ กล้องถ่ายรูป แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีเทียนนะครับ โอเค เทียนก็เอามาสักสองเล่มละกัน อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะเกินพอแล้ว อันนี้ อันนี้คือเยอะมากแล้วนะ อ่า เนี่ย เอามาเลย อ่ะ เอาเกลือ เอาเกลือมาด้วย อ่ะ เอามาเผื่อแล้วกันครับ ประมาณนี้แหละ พอแล้วมั้ง อ่าอ่าพอแล้ว พอแล้ว เอ้ย เอา motion มาด้วย เผื่อ test Yurei เผื่อได้ test นะ แต่ส่วนมากไม่ได้ test หรอก มันยากนะครับ โอเค ผมพร้อมแล้ว ไอ้ดอทอีกตัวไหนอะ อ่าโอเค อ่าเราก็จะถือโทรโข่ง อ่าล่าเลยครับ โทรโข่งไหนวะ เอ้ยโทรโข่งโทรโข่งอยู่นี่ อ่าแล้วก็กล้องวิดีโอแล้วก็ อี เอ็ม เอฟ โอเคพร้อมแล้วไปครับลุยเลยครับ เบรกเกอร์ไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ย เรายังไม่เจอเสียงนะเดี๋ยวเราจะเดินฝ่าไปเลย มาแล้วมา standby ในโบสถ์ก่อนครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับเนี่ย เงียบมากเลย แล้วตอนนี้ผีล่าอยู่ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเหมือนจะไม่ได้อยู่แถวเนี้ย ใช่ ไม่มีเสียงเลย เอาแล้วไง ทุกคนครับคือ ผีไม่ได้อยู่แถวนี้ว่ะ แสดงว่า อยู่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งซีกซ้ายซีกขวาสักฝั่งอ่ะ เพราะว่าไม่มีเสียงเลยจริงๆสาระเลย ดูดิ อ่า เอางี้งั้นเราจะเดินไปขวาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราต้องการเปิดเบรกเกอร์ด้วยนะครับ เปิดเบรกเกอร์ด้วย โอ้โหเบรกเกอร์ไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยครับ โอเค ออกมาข้างนอกก็ได้วะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอเค อยู่ตรงนี้นะเบเกอร์จำไว้เลย เอ้ยโอเคทีนี้ก็เหลือหาผีนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ซ้ายไม่ก็ขวาสักสักทางหนึ่งแต่ตรงกลางไม่เจอนะ ไม่เห็นเลยเนี่ยตรงกลางเนี่ย อ่ะล่าอยู่เห็นปะ ไม่มีเสียงอะไรนั้นครับแสดงว่า ไม่ซ้ายก็ขวาอย่างที่บอกเลย เฮ้ยอยู่ขวาเหรอ นี่ไงเจอตัวแล้ว โอ้ยล่อมาได้ดิอย่างเงี้ยสวยดิ ล่อมาได้ครับ เดินปกตินะตัวเนี้ยเอ้ยได้เอ้ยสวยสวยเอ้ยได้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  ได้ได้เราเล่นตัวนี้ได้ครับโอเคดีดีดี ดีเลย ไม่ใช่ทาเยไม่ใช่ดิวเจนไม่ใช่โมลอย ไม่ใช่ทวินไม่ใช่ไมลิง ไม่ใช่ฮันตู ไม่ใช่เรเวนแนนไม่ใช่โปรตุไกส์ โอเคมันก็ประมาณนี้แหละครับ งั้นงั้นเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ ไปเอาของก่อน โอ้มืดมาก เปิดไฟสิ โอเค มาจากขวานะครับผีผีอยู่ขวานะ อยู่ซี่ขวาอยู่ซี่ขวา แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ขวาลึกอ่ะอยู่อยู่อยู่กลางๆนี่แหละ มันถึงเดินมาได้ไง โอเคทีนี้เราก็เอา เอาธูปมาเลยครับ เอาธูปแล้วก็โอ้แต่มีใช้เทียนด้วยนี่หว่า เอางี้เราต้องการที่จะถ่ายรูปผีก่อนโอเคไหม รอรอรอ เดี๋ยวเราจะกดตัว บี เรียก อุ้ยเกิดใกล้ยังวะ เห็นปะเนี่ย มาวะ ตัวอะไรอะ มองไม่ค่อยเห็นอะ Phantom เหรอ เฮ้ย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  Phantom Phantom ผมยังไม่ทันได้ถ่ายรูปมันเลยอ่ะทุกคนมันเกิดโคตรใกล้เลยเว้ย เกิดใกล้มาก โอ้ Phantom ครับ Phantom เฮ้ยเดินติดประตูชิบหายแล้ว ว้าว อย่า เฮ้ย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 ว้าว มันมาแล้วทุกคนโอ้ my god หยุดล่าได้แล้ว หยุดแล้วเออ Phantom ครับตัวนี้โอเค ยังไม่หยุดอีกเหรอโอ้โหแม่งล่านานจัด เป็น Phantom เลยแล้วผมจะถ่ายรูปมันยังไงวะเนี่ย <laughs> ทุกคน Phantom Phantom เออ แต่ถ้าล่าต่อไปกระพริบไม่เหมือน Phantom นี่แม่งไม่ใช่แล้วนะผมบอกให้สาระเลย Mimic ถ้างั้นอ่ะ เอางี้เอากล้องมาก่อน เอ้ยกล้องอะไรอ่ะอ่าเอากล้องเอาเอามากองตัวนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมครับเดี๋ยวลืม โอเคทุกคนคือผีแม่งเกิดโคตรใกล้เลยโอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะ ผีมันเกิดแบบใกล้มากครับ เกิดใกล้จริง โคตรใกล้อ่ะโอเคเหลือใช้ crucifix ใช่ป่ะเอา crucifix มาดีดี อันนึงอันนึงแล้วก็ธูปมาด้วยผมไม่รู้ว่ารูปผีจะได้หรือเปล่าเนี่ย อันไหน crucifix โอเค เนี่ยทุกคนมันเกิดอยู่ขวามือเลยเนี่ย ห้องนี้แน่เลยหรือเปล่าใช่ไหมผมไม่รู้นะ ห้องนี้ป่ะ เอาล่าอยู่เหรอ ออกมาจากฝั่งโน้นครับ ใช้ crucifix เหรอมันจะได้ใช้เหรอวะ นี่แน่ โอ้ยมองไม่เห็นละ ถ่ายยากว่ะทุกคน เสียไปแล้วสองทูบ มาแล้ว อยู่ยัง มันถ่ายติดยากอ่ะ หาห้องผีไหมผมว่า คือผีผมรู้แล้วว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่า มันยากตรงถ่ายรูปอ่ะมันเป็น phantom อะครับ มันเป็น phantom อะมันถ่ายติดยาก มันมาจากฝั่งเนี้ยแล้วแม่งเปิดไฟไม่ได้ด้วยโอ้ my god ขอร้องขอร้อง เอาไงดีกล้องวิดีโอ ผมต้องถือกล้องวิดีโอไปเท่านั้นอ่ะ เนี่ยแล้วกล้องวิดีโอนี้ใช่ไหม ก็คือเราต้องไปหาห้องมันอีก ถ้าทำ crucifix อะนะ เนี่ยมันมาจากฝั่งเนี้ยครับ แต่ผมไม่รู้ห้องนะอาจจะเป็นห้องนี้ปะวะ อ่ะผมไม่รู้ผมวางแล้ว แล้วเดี๋ยวผมไปหยิบเกลือมาก่อน เกมนี้อาจจะไม่ได้รูปผีนะผมว่าดูทรงแม่งยากว่ะแม่งเป็น phantom สาระเลย แต่ถ้าจะแบบสะดวกสะดวกก็ กล้องวิดีโอมันต้องถือหรอมั้ง โอเค เป่าเทียนมันเป่าไปแล้วไงมันเป่าในโบสถ์ไปแล้วครับ เป่า ไม่ไม่ ไม่ติดว่ะ เราไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนด้วยนึกออกไหม ยากมันยากมันยาก มันยากจริงๆครับ จากใจเลย มาดิ อ่า phantom ครับ phantom จริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ phantom เกย์นะตัวเนี้ย โอเคผมเสียไปสามธูปแล้วผมว่ารูปผีน่าจะไม่ได้ครับ มันถ่ายยากด้วยอ่ะทุกคน phantom อ่ะถ่ายตอนล่านะ แล้วผีก็ไม่อีเวนต์เลยนะครับ กางเขนไม่รู้จะได้ทำเปล่าผมว่าไม่น่าได้ทำนะกางเขนเนี่ย ยังไม่หยุดครับ กางเขนไม่น่าได้ทำ เพราะว่าตัวเนี้ยมัน มันไม่อีเวนต์เลย หรือถ้าจะให้หรือถ้าอยากทำอ่ะ ก็คือต้องรอให้มันมาเกิดทับตัวเราอ่ะ แต่ phantom มันทำได้นะ Phantom มันสามารถทำแบบนั้นได้นะครับ แต่ว่า ผมดูทรงตัวเนี้ยไม่น่าจะทำวะ ตัวเนี้ยไม่น่าไม่น่าจะมาเกิดทับตัวเรานะ ผมดูทรงแล้ว อ่ะเหลืออันเดียวแล้วครับ ธูปเนี่ย ไอ โอเคกางเขนอยู่นี่ ผมจะไปรอในโบสถ์แล้วกัน หรือไม่ก็ผมอาจจะเอาเกลือมาโรยเพิ่มครับ เอามาโรยเพิ่มเพื่อถ่ายรูปให้มันเต็มไปเฉยอะ เนี่ยกางเขนคือเราต้องคือเราต้องจุ่มอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้มันปิดเบรกเกอร์ว่ะทุกคน ฉลาดจัดคือเราก็แอบตัวนี้ไป นั่งแอบตัวเนี้ย แล้วให้ ให้มันมาอีเวนต์ก็ดีนะ เอ้ยแต่ว่าเราไม่มีไอ้นี่นี่หว่า เอา กล้องมาสิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้แม่งไม่อีเวนต์เลยว่ะตัวนี้แม่งล่างเดียวเลย แอบครับแอบแอบ ก็คือ ถ้า ถ้าไม่อีเวนต์ก็จบเลยอะ แต่ว่าผมจะลองนั่งดูสักตั้งดูครับว่าผีตัวเนี้ย จะมาเกิดทับตัวไหม เออถ้าเกิดเอาจริงขอแค่ quest ผ่านพอรูปผีไม่ต้องก็ได้เพราะแม่งโคตรยากเลย มันยากเกินไปมันเป็น phantom อ่ะ เอออย่างน้อยแบบเห็นหน้ากันแล้วอ่ะเออมาเกิดทับตัวหน่อยดิ เพราะว่า phantom อ่ะมันสามารถที่แบบ มาเกิด ใกล้ตัวเราได้ครับ อย่างเช่น ผมเล่นด่านโรงเรียนอย่างเงี้ยสมมติว่าผีอยู่ชั้นสอง อ่ะผมสมมตินะ ผีอยู่ชั้นสอง แล้วผมอ่ะอยู่ด้านหน้าเลย ก็คือมันสามารถ มาเกิดดักได้เลยอะ ดักดักดักหน้าผมได้เลยอะอ่ะอันนี้คือ phantom นะ มันสามารถทำแบบนั้นได้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะทำไหมผมดูทรงแม่งผี introvert ชัวร์ เนี่ยกางเขนผมก็วางแล้ว กางเขนก็วางแล้วเนี่ย หรือทำไม่ได้จริงๆก็โอเคไม่ทำก็ได้ ผมว่ามันไม่น่าไม่น่าจะมาอะไรกับผมนะ เฮ้ย อ้าวนี่ไงดังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมาเกิดทับตัวผมครับรอดูเลยรอดูเลย รอดูนะทุกคน รอดูเลยเดี๋ยวกางเขนจะไหม้แล้ว นั่นไงแม่งมาเกิดใกล้จริงด้วยแต่กางเขนไม่โดนครับ โอเค แสดงว่ามันมาเดินเล่นเฉยๆแต่มันไม่ได้จะมาเกิดทับตัวเกิดทับตัวดี ไปเกิดอะไรตรงนั้นน่ะอีเวนต์ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวผมนั่งรอเนี่ย อีเวนต์ก็ดีน้องแต่มันไม่อีเวนต์เลยไง แม่งล่าอย่างเดียว ก็นั่งรอไปอ่ะเพราะว่า ตำแหน่งที่มันเกิดอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหน แล้วตรงนั้นห้องก็เยอะด้วยครับผมเอากางเขนมาวางแล้วน่าจะผิดห้องนะ แต่ผมคงไม่แบบเสียเวลาไปเหยียบกางเขนหรอกคือแม่งเสี่ยงมาก ห้องมันเยอะอ่ะ ยังไม่ไหม้เลยนะกางเขนอ่ะไม่โดนเลย อยู่ยังอ่ะ แล้วมันปิดเบรกเกอร์เลยนะผมขี้เกียจเดินไปเปิดว่ะมันอยู่ตรงกลางเลย สาระ หรือถ้าไม่ได้จริงๆผมก็จะออกนะครับผมจะไม่ฝืน เออผมผมจะไม่ฝืนเพราะว่าธูปเราก็น้อยแล้วมัน เราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวด้วยนะครับมีแค่ธูปดอกสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้มันแบบมาอีเวนต์หน่อย มาอีเวนต์หรือมาเกิดทับตัวก็ได้ขอแค่เนี้ย ให้มันมาเล่นกางเขนให้อ่ะผมผมขอแค่นั้นเลย แต่ดูทรงไม่น่ามันไม่น่าจะมามาเล่นให้ผมนะ เพราะว่ามันเป็นผี introvert ครับตัวนี้ แม่งไม่มาอะไรกับผมเลยอะ <laughs> ตอนนี้หยุดลาบแล้วครับแป๊บนึงนะผมจะจามขอขอจามหน่อยนะ เฮ้ยโอเคขอบคุณครับ เอ้ยเร็วๆดีโอ้โห มาอีเวนต์หน่อยดีเหงาเนี่ย เอางี้ถ้ามาไล่ผมผมออกเลยผมไม่อยู่แล้ว <laughs> ผมไม่อยู่แล้วนะถ้ามาไล่อีกอะ ผมจะถือว่ามันไม่ให้ความร่วมมือโอเคป่ะ เป็นผี introvert ไม่ให้ความร่วมมือ แม่งเอ้ย เฮ้ยทำไมมันเงียบจัง เอาโทรโข่งมาดิแม่งอยู่ปะวะ ไม่รู้ว่าล่าอยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถือกล้องรอเลยอะถ้าถ้าอีเวนต์อะ เสียงเงียบไปเลยครับ แปลกมากอันนี้ เสียงเสียงเงียบไปเลยอะไม่ล่าเหรอ โหเพื่อน ล่าหน่อยดิเฮ้ย เอ้ย โอ้โห ตกใจหมด เอ้า อยู่ๆก็นิ่งไปเลย กางเขนก็ไม่ได้โดนนั่นน่ะ ห้องนั้นน่ะ ที่ผมไปวางอ่ะ เอ้า อะไรของมันวะ อยู่ๆมันก็นิ่งไปเลยครับตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เอาดิ เออ สวย เอ้ย โอเค แค่นั้นแหละ ผมออกแล้ว ไปครับทุกคน ไอ้นี่อยู่ไหนวะ โอเค เดินออกไปเลย เดินออกไปเลย คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องถ่ายรูปไปไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค สวย ผมเอาแค่นี้แหละ ผมไปแล้ว เจอกัน เพราะว่ามันไม่อีเวนต์หรอกครับ ผมดูทรงแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ผมบอกแล้วมันสามารถทำแบบนี้ได้ Phantom อะ ออกเลย ออกเลย ไม่ต้องอยู่แล้ว เอ้า แม่งขังอีก โอ้ โอเค งั้นนั่งแอบไปก่อนครับ แอบตรงนี้รอดนะ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวเลย เพราะ เพราะว่าตรงเนี้ย ผีมาไม่ถึงครับ โอเค Phantom เนี่ย มันไม่ได้ warp มานะ มันเดินมา Phantom อะ ถ้า warp จะเป็น Wraith ครับ Wraith นี่อันตรายนะ ผมบอกให้ ถ้า ถ้าแบบไปเล่นด่านใหญ่อะ โอ้โห ผมบอกเลยว่า ต้องรีบออกอะ เจอ Wraith อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ คือมันแบบเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนของแท้นะครับ เพราะว่ามัน มันพยายามที่จะแบบมาเกิดทับตัวเราตลอดเวลา คือ คือหนีไปไหนไม่รอดหรอก เข้าใจไหม เออ ไม่รอดเลย ถ้าเป็น Wraith จริงเนี่ย ผมโดนไปแล้วน่ะ ผมนั่งแอบตรงเนี้ย ถ้าเป็น Wraith จริงนะ โอเค <coughs> เนี่ย ถ้าเป็น Wraith นะ ต่อให้ผมจะแอบตรงเนี้ย ผมก็มีโอกาสตาย ถ้าไม่มีกางเขนอะ แต่ว่ามันแต่ว่าอันนี้เป็น Phantom ครับ Phantom มันก็ เดินไกลนะ เออ มันเดิน มันเดินมาไกลมากเพื่อที่จะแบบมาเกิดใกล้ตัวเราประมาณนี้แหละ โอเค รูปผีไม่มีนะทุกคน เพราะแม่งเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าเป็นผีตัวอื่นก็อาจจะทำได้ แต่ Phantom มันหายตัวนานไง มันกะยากกว่าเดิมอีก อ่า โอเคนะครับ ผีตัวนี้ก็เป็น Phantom นั่นเองนะครับ โอเค รูปถ่าย สามสิบ ดอลตัวเลขก็สวยดีนะ เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น สิบเก้า นาที ยี่สิบห้า วินาทีก็ประมาณนี้นะครับ โอเค กระดูกอยู่ห้องออฟฟิศเหรอ ผมไม่หาหรอก เอาจริงไหม สาระเลย ด่านใหญ่เนี่ยผมจะไม่หาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแม่งโคตรเสียเวลา ลำพังหาผี หาหลักฐาน ทำ quest ก็นานแล้ว ไปหากระดูกอีกนี่คือแบบ โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเลยครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ